สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลาค่ะ เป็นไพ่ประจำเดือน กันยายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อึ้งไปนิดนึง ลืมค่ะ ลืมเดือนนะคะ ก็คือสำหรับ เอ่อ อิทธิพลของไพ่เนาะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ย ปูมองว่าในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณเริ่ม move on ได้แล้วนะคะ ยินดีด้วยเนาะ ก็เป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกเข้มแข็งค่ะ แล้วก็ มองไปข้างหน้านะคะ ถึงแม้ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ แต่ปูคิดว่าในเดือนนี้ยังไงสักคุณก็พร้อมที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้แล้วนะคะ มีอลิซาเบธนอนแกว่งหางใกล้ๆนะคะ ปูพยายามที่จะแบบยกเขาลงจากโต๊ะแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เพราะว่าไพ่อดีตนะคะ คุณได้ไพ่ The Tower เข้ามานะคะ มันมีการจบ มันมีการที่จะตัดความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เกิดขึ้น ขอดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ได้ Queen of Cups ได้เก้าดาบหัวกลับนะคะ ได้หนึ่งดาบหัวกลับเหมือนกันนะมีแต่การใช้อารมณ์ แล้วก็ได้หนึ่งเหรียญหัวกลับ อีกไพ่ใบหนึ่งนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาปูมองว่าอันได้ไพ่เหรียญ ราชินีหัวกลับด้วย เป็นรักสามเศร้าเหรอ ทำไมมีไพ่ผู้หญิงขึ้นเยอะจัง ขออีกใบหนึ่งนะคะ The Fool อ่าโอเคนะคะ เป็นไพ่ของการที่ปูมองว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องของรักสามเศร้ามี เพราะว่าในไพ่ในกองนี้เนาะมีผู้หญิงสองคนคือ Queen of Cups และ Queen of Pentacles นะคะ มันก็จะเป็นไพ่ของการที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่าจะสูญเสียความเป็นตัวตน ความเป็นตัวเองนะคะ ในการคบหากับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วมันเป็นไพ่ของการที่คุณรู้สึกคุณจับโปะได้ หรือการที่อยู่ดีๆ มันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกฉลาดขึ้นมา แล้วคุณตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้อนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้ไพ่เก้าดาบหัวกลับ เป็นไพ่ของการที่คุณคิดมาก คิดวน คิดนอนร้องไห้ทุกคืน นอนไม่หลับ ทุกวันนี้คุณจะต้องแบบ กินยานอนหลับบ้าง หรือทำให้คุณรู้สึกถึงการที่ คิดน้อยอกน้อยใจ การรู้สึกด้อยค่าตัวเองนะคะ การที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เขาคนนั้นเป็นคนที่ ไม่ทำมาหากินไหม ปูมองว่าอย่างนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ด้วย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการ จริงจังในเรื่องใดๆ เป็นคนที่ใช้อารมณ์นำพาเป็นหลัก มีแต่คำพูดนะคะ ให้เราเชื่อไปวันๆเนาะ แล้วก็เป็นไพ่ของการที่ ถ้าเป็นไพ่อย่างนี้มาปูก็มองว่ามันก็เป็นไพ่รักสามเศร้าแล้วแหละ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันทำให้ เหตุการณ์เนี่ย มันทำให้เกิด The Tower เข้ามานะคะ แล้วตอนนี้ใน The Tower เข้ามาประกอบกับคุณได้ไพ่ The Empress หัวกลับด้วยเนี่ย มันเป็นไพ่ของการที่ อ่ะ คุณตัดสินใจที่จะจบมันนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของการที่คุณรู้สึกถึง ถึงเขาเรียกว่า เออ สูญเสียความเป็นตัวตน สูญเสียความเป็นตัวเอง คือเอาจริงๆ ชาวราศีตุลค่อนข้างเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ คือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ค่อนข้างเป็นผู้ชายที่ที่เก่ง แต่ว่าพอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ เจอกับคนคนนี้เนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเลย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วนะคะ และตอนนี้คุณก็จบกับคนคนนี้มาได้สักพักหนึ่ง ว่าในเวลานี้ตอนนี้เนี่ย คุณยังรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ แล้วก็มันยังมีความ เขาเรียกว่ามันยังเสียใจอะ แล้วมันก็ยังไม่ได้ ยังตัดเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาเองก็ยังกลับเข้ามาในในชีวิตเราอยู่ ยังมาให้ความหวังเรามาพูดนั่นนี่เรานะคะ หรือไม่อย่างนั้นมันก็ยังเป็นเรื่องของความรู้สึกคุณที่คุณยังยึดติดกับเขา ยังอยากที่จะ มันไม่ได้ว่าอยากให้โอกาสเขาหรืออยากไปต่อนะ แต่มันอยากเป็นไพ่ของความที่ยังยังนึกถึงสิ่งที่มันไม่ดี แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่กล้า move on เออ คิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้คุณได้ไพ่ Page of Wands เข้ามา ปูมองว่ายังไงซะคุณก็เป็นคนที่คุณเศร้าได้ไม่นานนะคะ ยังไงซะคุณก็ต้อง move on เพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ในณเดือนนี้ค่ะ เดือนกันยายนเนี่ย ปูมองว่าชาวราศีตุลหลายๆคนก็เริ่มที่จะเริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเสียเวลากับเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะตัดใจแล้วก็เริ่มที่จะมองไปข้างหน้านะคะ คุณได้ไพ่สามไม้เท้ากับ เด็กถือเหรียญ เอ้ย เด็ก เด็กถือไม้เท้านะคะ เข้ามา มันเป็นไพ่ของการมองไปข้างหน้า คุณเห็นไหม อืม เนาะ มันเป็นไพ่ของการมองไปข้างหน้า มองเห็น การเฝ้ามอง การเฝ้ารอนะคะ การมองเห็นแบบพระอาทิตย์แสงลำไรตรงนี้ก็คือการที่คุณอยากมองเห็นอนาคตที่ดีของตัวเอง ไพ่ของเด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ของการผจญภัยกะเด็กคนนึงเหยียบก้อนหินพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะ มันก็นั่นหมายความว่าในในความคิดคุณหรือในห้วง อนาคตของคุณในเดือนกันยายนเนี่ยปูมองว่าคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วมองโอกาสมองเห็นอะไรที่ไม่อยากอยู่กับสิ่งที่มันไม่ดีแล้วทำให้คุณ toxic คุณอยากไปหาสิ่งที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าคุณยังไม่กล้าที่จะก้าวไป แต่ว่าสักวันหนึ่งวันใดที่คุณเข้มแข็งพอคุณจะก้าวไปข้างหน้านะคะไม่อยู่ตรงนี้ได้ไพ่ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ Ace of Wands เข้ามาเนาะได้ไพ่ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแล้ว หลายคนอาจจะมีการที่ เริ่มต้นชีวิตใหม่การ เออรู้จักคนใหม่ๆการเปลี่ยนงานหรือการที่แบบเรามีแผนที่เราจะทำอะไรให้มันดีกว่าที่ผ่านมาค่ะมันเริ่มมีความคิดนี้เข้ามาซึ่งปูมองว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่ามันทำให้เราไม่ไม่จมอยู่กับอดีต แล้วก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยเนาะคุณเริ่มกลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็ได้ไพ่ Four of Cups หลายๆคนยังยังไม่กล้าอ่ะปูใช้คำนี้ยังไม่กล้า move on ยังไม่กล้าที่จะให้โอกาส อะไรใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาหรือว่ามีคนที่จะเอ่อเสนอสิ่งต่างๆให้ในณเวลานี้ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมอาจจะด้วยโดนโดนเขาทำร้ายมาอ่าโดนยังมีความรู้สึกเสียใจอะไรอย่างนี้อยู่เนาะมันก็เลยทำให้เรายังยังไม่กล้าทำให้เรายังอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆขอ ขออยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก่อนยังไม่พร้อมที่ที่จะก้าวไปนะคะแล้วคุณยังได้ไพ่เด็กถือเหรียญหัวกลับด้วย เป็นไพ่ของการที่เรารู้สึกยังด้อยค่าตัวเองอยู่ยังไม่มั่นใจนะคะแล้วก็แต่ว่าไพ่จบของคุณนะคะได้ไพ่สเต็งเข้ามา เป็นไพ่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะโดนทำร้ายมาเท่าไหร่ก็ตามนะคะคุณก็จะแบบ กลับมาเข้มแข็งได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นคุณถูกกระทำมาขนาดไหนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณก็จะกลับมาเข้มแข็งรักตัวเองนะคะแล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะเนาะเพียงแต่ว่าในณเวลานี้ตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกถึง ถึงความรักที่มัน เขาเรียกว่าพอมันเป็น Six of Cups หัวกลับอะค่ะ มันยังเป็นนึกถึงแต่สิ่งที่มันยังไม่ดีอยู่ มันเลยทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพอได้ไพ่ Hierophant หัวกลับเนี่ยเข้ามามันเลยเป็นไพ่ของการที่แบบว่า ในณตอนนี้คุณยัง โฟกัส หรือเขาเรียกว่ายังความคิดคุณยังลบอยู่ คุณยังไม่ได้คิดในทางที่มันที่ ที่ถูกต้องหรือทางที่มันสมควร จะถูกคิด เอ๊ะเหมือนจะใช้คำว่าอะไรดี คือเป็นลักษณะของการที่ว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนมีดีนะ คุณเป็นคนเก่งนะ เพียงแต่ว่านะเวลานี้ตอนนี้คุณอาจจะคิดลบมากเกินไปเลยรู้สึกด้อยค่าตัวเองอะค่ะนะแล้ว แล้วก็มาไพ่ใบนี้เนาะ ไพ่ Oracle นะคะ ได้ forgive ได้ forgiving and learning เป็นไพ่ของการเรียนรู้และให้อภัยนะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตัวคุณในปัจจุบันนะคะ ที่คุณพยายามที่จะให้อภัยเขาเนาะไพ่หกเหรียญเข้ามา คุณไพ่ มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่าทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นแล้วให้เราให้อภัยและเก็บมาเรียนรู้เพื่อเป็นประสบการณ์นะคะ เพื่อที่ให้เราเก็บเป็น material ที่จะใช้ในอนาคตต่อไป และไพ่ Unrequited Love ความรักครั้งนี้มันไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะคะ เพราะมีคนใดคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะรักเราได้ หรือเขาไม่ได้พยายามที่จะ เอ่อทำความรักให้มันดีขึ้นนะคะ มันไม่มีความรักความผูกพันเหลืออยู่แล้ว ความรักนี้มันเลยไม่สมหวังนะคะ แล้วไพ่ก็ได้ release your ex เนาะ มันเป็นไพ่ของการให้คุณลืมอดีตนะคะ ซึ่งมันก็ตรงกับไพ่หกถ้วยหัวกลับนะคะ คือเป็นไพ่ของการที่แบบว่าอยากให้คุณลืม อดีตที่มันไม่ดี แล้วก็ move on ไปหาสิ่งที่ดีนะคะ ทีนี้ปูขออนุญาตเปิดดูนะคะว่า แล้วอนาคตเนี่ย แนวโน้ม ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงชีวิตคุณที่คุณเข้มแข็งขึ้นเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางไหน น่า Page of Cups นะคะ Six of Cups Page of Wands Two of Wands และ The High Priestess มัน <laughs> จะมองว่ายังไงดีล่ะ พอคุณเริ่มเข้มแข็งอ่ะ ปูมองว่าพอคุณเริ่มเข้มแข็ง Page of Wands นะคะ ขึ้นมาถึงสองใบแล้ว คุณเริ่ม move on ได้ คุณจะก้าวไปหาสิ่งที่มันดีๆนะคะ สิ่งที่มันดีๆ สิ่งที่คุณ อยากตามหา สิ่งที่คุณ อยากไขว่คว้าไว้เขาเรียกว่ายังไงล่ะ คุณจะ เขาเรียกว่าคุณจะก้าวไปหาสิ่งที่คุณคิดว่าดีกับตัวคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในใจลึกๆเนี่ยปูก็ยังมองว่าคุณก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ ยังมีความรักมีความคิดถึงยังมีเรื่องของความห่วงหากันหรือไม่ก็ตัวเขานี่แหละก็ยังวนเวียนกลับมาหาคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ไพ่นะคะ High Priestess เข้ามา มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่าอยากให้คุณใช้สติและเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเชื่อในประสบการณ์เชื่อในสิ่งที่คุณ ได้รับมาจากอดีตแล้วนำมาตัดสินอนาคตของคุณนะคะเขาเรียกว่าประสบการณ์หรือ instinct เอ่อ สัญชาตญาณนะคะอยากให้ไพ่เชื่อในสัญไพ่อยากให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเนาะสำหรับชาวราศีตุลปูก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่า คุณผ่านจุดนั้นมาแล้วแล้วตอนนี้คุณก็กำลังจะก้าว ไป หาสิ่งที่มันดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นปูก็อยากให้คุณแบบแข็งแรงไวๆนะคะแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งและมีสติในการเลือกทางเดินของคุณ สำหรับชาวราศีตุลปูก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ